ความคิดเป็นที่ช่วยอำนวยผลเอาแรงงานเป็นกลไกภายใน ตนนี้ล่ะคนมีคุณค่าราคาแพง ตั้งแต่อาจารย์ให้โชคให้ลาภให้พี่น้องชาวโลกอาจารย์ก็ถือว่าอาจารย์มีคุณค่า ก็ถึงได้ ฝันดีนิมิตดี ปู8ศอกคนมาอยู่น้ำก็ได้ให้โชคให้ลาภก็ดีใจผู้ที่โชคดีร่ำรวยหลายคนได้เฮ็ดได้สร้างเพราะว่าอาจารย์สมหวังเป็นสะพานบุญให้กับเราเทพเทวดาเทวดาเพิ่นเฮ็ดบ่ได้ทำบ่ได้เพิ่นก็ให้เฮาเป็นผู้เฮ็ดให้เด้อพ่อพี่น้องสู่คู่สู่คน อันผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอเป็นมหาเศรษฐีครับเมื่อคืนนี่ฝันดีครับพ่อพี่น้องฝันดีฝันครับฝันเนี่ยอธิษฐานจิตอธิษฐานใจว่าเอาเด้อเขาในพรรษานี่กันจะเฮ็ดอยากสร้าง ผู้ขาให้ผู้ขาเป็นล่ามให้เป็นสะพานบุญให้สู่คู่สู่คนก็ให้นิมิตดีๆกันหวยปู8ศอก สีเข่า สีออกตัวนี้ก็ควายได้นั่นได้นี่อุ้ยได้ไหม
อืม
ได้เลยบัดนี้ได้ก็ได้สิ่งมหัศจรรย์บัดนี้เขามาให้
นั่นเห็นบ่
อุ้ย ก็เลยดีใจภูมิใจ
เลขสิเข้า จ้ะเลขสิเข้านี่เนาะยังว่าฝันดี
ครับผม ครับฝันดีแล้ว
จ้ะ
บาดนี้เขาเจ้า เอาเหรียญ นี่คือเหรียญในสมเด็จย่า
โอ้
กับเหรียญล่อเก้า
ห่วยฝันดีคักตัวนี้
มาให้ เพิ่นเอามาให้เลย เพิ่นเอามาให้ทันที ก็เลยกราบเพิ่นเก่ามือหานิ้วนี่ละ ไป รับเอา
จ้ะ
ไปรับเอาเหรียญครับโอ้ยขันปานนี้ก็ว่ามัน บ่พลาดแล้วครับ
โอ
แต่ว่าในนิมิตนี่คือในนิมิต64
้
94แล้วก็หวยปู8ศอกขอให้ออก อย่างไรก็ขอให้ออก หวยเพิ่นเขียนไว้ก็คือ034
โอ้
864ตอนนี้ที่เพิ่นเขียนให้
โอ
ครับแต่ว่าคันอาจารย์ตีอาจารย์ก็ตีว่าในนิมิตก็สิเป็น459หรือ9ก็คือ594ครับนี่คือตี 594 459 594ก็เป็น99หรือเป็น89นี่แหละคันตีในความฝันหรือว่าหวย
้ จ้ะ
ปูเพิ่นเข้าแล้วเพิ่นจะค่อยได้เอา
เพิ่นจังให้มีแนวได้เนาะ
จังค่อยมีแนวได้ครับนี่มีแนวได้ก็ได้
จ้ะ
สมเด็จย่ากับล้อเข้าแล้วที่ได้ครับเพราะว่ากัน หวยปู8ศอกออกแต่ว่าการฟันธงนี่ก็ฟันธงว่า64 94 64 94ครับที่ฟันธง
อืม
ที่ในเมื่อคืนนี่
จ้า
กับ34 034
64 94
34 นี่
34 เป็นตัวนัก
ครับผม6 6 4 9 4 3 4เป็นตัวหนักแต่ว่าขัดตีในนั้นก็คือ3ตัวก็คือตีก็ตีว่า594
เป็นตัวนักตัวเน้น อืม
คือตีไว้594 3ตัว594แล้วก็ ว่าเพิ่นเป็น ก็ถือว่าเป็นพระเจ้าอยู่หัวเพิ่นเป็นพระเจ้าอยู่หัวกันว่า99ก็ 89ครับคตีนะครับก็เคยฝันจังซี่
จ้า
ลางเที่ยก็ ออก99งวดนั้นก็ออก99เคยฝันแบบนี้ แล้วก็89นั่นแหละครับ ถึงฝากพ่อพี่น้องสุขสุขคนมือนี้โค้งสุดท้าย มีอยู่เท่านี้ พออาจารย์ก็ ขอขอบบุญขอบคุณสุขุสุคนนะฮะวันแม่ ก็ขออวยพรให้สุขุสุคน บ่ว่าพ่อแม่ พี่น้องคุณพ่อคุณแม่ไก่มีแต่ความสุขความเจริญความเจ็บจะได้ความไข่อย่ามี ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา นี่เขาบอกว่า บุญคุณที่อันยิ่งใหญ่ก็คือคุณพ่อคุณแม่เด้อคือแม่เฮา ครับก็ขอให้โชคดีวันนี้วันที่16หวยออกวันพุธ วันที่16วันพุธนะฮะ2566นะครับก็ขอให้โชคดีกับหวยปู8ศอกเด้อครับเด้อ
ครับทิ้งท้ายทิ้งท้ายทิ้งท้าย
ครับ ครับ
เลข เด็ดเมื่อนี้เม็ดเดียว
ครับ94 64
เท่านี้
ครับผม
สา
3 ตัวก็594
ครับสาธุสาธุ
ครับ
สาธ
ครับครับคุรับครับเอาเรื่อยๆสาธุโชคดีโชคดีโชคดี
บัดนี้เฮากับ ปูไล่เด้อบัดนี้พี่น้องครับ
สวัสดีเด้อพ่อพี่น้องทุกคนทุก ทั่วประเทศที่ฟังคลิปเบิ่งนี่ล่ะ ปูไล่กับฝันดีครับได้เนี่ยเต็มถุงปุ๋ย
อืมปูกับฝันดีคือกัน
ที่ไปเฮ็ดกินใสแล้วไปเห็นหมูอยู่ถนน6-7 คน ดังไฟขึ้นแม่เอ้ยเขาก็ดังไฟหาก้อนหินมาต้มเนี่ยเครื่องถุงปุ๋ยยังนี่กินเบิดต้มหมดเลยบ่จงไว้นะว่าซั่นมันหลาย ได้เลขตัวนี้ละได้เลขตัวนี้แล้วเฮ้ยมันเลข64เข้าแล้วก็นี่ละ64นี่ละ มาได้ หน้าอยู่บ้านเราตายไปโดนแล้วที่ว่าไปฝันไปเลย อ้าวผู้ใดก็แล่นซื้อวุ่นวายอยู่มึงได้เท่าไรกูได้หลายแสนแล้วกันมันถึงผู้นั้นก็ว่าได้ยายปูนยายปูนเมียเพิ่นก็ว่าได้เอ้ากูว่าท่านได้น้ำมูเด้อจะไปซื้ออยู่ตัวใดตัวใดตัวใด57ก็เลยเสด็จขึ้นพอดี
อืม
เลข 57 57กับ64แล้วพ่อพี่น้องเลย64แต่ว่ามื้อคืนนี่ฝัน
57
บ่ได้เลขแต่ว่า เขาตั้ง วัดเราแม่โขงไว้บักเงี้ยสูงเทเลอร์อยู่แล้วไม่เป็น
โอ้ไหวแม่ต้น
ไม่เห็นนั่นได้บัดไม่เห็นประเที่ยงแสงศิลาเราเป็นหยังเหรอบอกไปดูพศ ประเที่ยงแสงศิลาเราเป็นหยังเอาสส
ประเทียงแสงศิลา
เป็น
เป็นหยัง
สจครับ
สจ
สจเนาะ
จ้า
โอ้สงกรานต์ว่าซั่น ก็ยังผมทำงานอยู่อำเภอล่ะ โอ้ลูกพ่อจันยูออกมาออกพ่อออกแม่กันนี่ยังไงเนี่ย ลูกพ่อจันยูหนูจักบัดทุกคนเราว่าโอ้สงกรานต์นั่นมันก็เป็นงานล่ะ มันก็เว่าไปหลายแนวอยู่ วันนี้เราตั้งอยู่วันนี้ ไม่รู้ไปใกล้เด้เรากวดไม่รู้ไปกล้าบายกล้าจับกล้าบายคนหลายๆ ผมเนาะยินบางกันนะว่าสัตว์ในคำฝัน กินเต็มแก้วเลยเราแดงข้าพี่ล่ะ
ครับ
กินอึกอึกอึกลงไป เมียขึ้นเมาเลยลุกมาเลยขึ้น
โอ
เมาเราใน้คำฝัน
โอ้
แปลกตัวสัน
โอ้ผู้ไล่ไหวแม่หลีดินี่ไหวแม่คง
กันตีใช้เลขไอ้ตีง่ายได้บัดนี่เอาบ่ท่านเว้าดอกเลขตัวนี้ก็
อืม อืม
ผมตีนี่
ตี
เลขนี่มันออกปูน่ะก็ไปเล่นน้ำได้เมื่อวานปูไปมื้อนั้นไหมพศปูหยังซื้อเหล้าอ่ะ
อืมอืม อืม
แล้วไปเล่นน้ำ
จ้า
ครับ
อืม
73 71เท่านั้นแหละเท่านี้ขันตีใช้เลขได้เมื่อคืนนี่ตีได้เท่านี้
เอา
อืม
71 73เด้อ
อันบ่ฝันเมื่อคืนนี่วันน่ะไป
ขันเมื่อคืนไม่ได้ตีมันนี่เป็นปัญหาแต่ว่า57นี่บ่เป็นปัญหา ไม่ยังเลย57บ่ให้กลับพร้อมแต่ว่าเมื่อ
โอ้
57ไม่ต้องกลับ
คืนนี่ 73 71ปัญหาตอนนี้
ตีปัญหาเมื่อคืนนี่วันน่ะไป
ก็ปล่อยไปต้นจับงูใหญ่เนี่ย72ปล่อยไปงวดแรก
อืมเอาสาธุสาธุ
งูใหญ่ฮะตอนนี้เราพ่อพี่น้องขันมี7กับ71กับ73ตอนนี้
ขันมี7วันน่ะไป
ครับขันมี7ขึ้นหนาได้นี่ แต่ว่าเลขปูนั่นว่า บนมันขีก ล่างคู่ปูไปเล่นน้ำว่านก้อนนี่
ครับ
ปูมันไปนั่งลืมจะซื้อเหล้าละปูยัง น้ำกินแล้วนี่
บ่เป็นหยังปูนั่นน่ะปู
เอา
ปูนั่นแหละซื้อเหล้าไป
กูนั่นละขอให้มันถึก
ก็สรุปตัวเลขของปูไล่มีตัวใดแน่ก็จ้า
เอา
อืม
สรุปเลขปูไล่ก็5 7 6 4 7 3 7 1มี4โตว่างั้นปล่อยไป2โตโลกบ่ขึ้นพ่อความฝันมือสุดท้ายมันเคยเข้ามือสุดท้าย
57 64 73 71 ค่ะ
หมอมันเคยเข้า
แต่ว่าก็ฝันดีครับ
แต่ฝันดีวันน่ะไป
ฝันดีไม่ใช่อะไรกระตุ้นก็เอามาให้3 อัน ไปใส่ก็ไม่ใช่ไรนะไม่ใช่เอามันคันว่าเขาว่านี่ เศร้าเว่าจักปีนึงบ่ละขึ้นว่า
อุ้ยคือคักเสียว่าปูไล่โอ้ปูไล่มั่นใจนะครับเด้อพ่อพี่น้อง
มั่นใจค่ะ
เราเว้าเลี้ยงเลขบ่เว้าน้ำอีก
อืม อืม
สมหวังก็จะบ่ไปน้ำอีก
โอ
อุ้ยคัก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 ้
คันว่าเขาว่านี่
อันว่าเขาว่านี่
อืม
ครับ
ปีนึงสิว่าเว้าเลยเรื่อง
อืม
บ่เว้าเลี้ยง
เลข
ฟังเอาเด้
เลข
มือนี้
อพี่น้องปูเพิ่นฟันธง
ที่ได้ก็สิเขียนไว้เฮียน
มือนี้พาปูไล่เป่าบุญใหญ่เลยที่ไปกราบพระไร
นะตอนนี้เด้อพ่อพี่น้องให้โชคให้หมานทุกคนเด้
เจ้าดิมื้อนี้ เออเอาบุญ
ครับสาธุ
อไว้เด้อ
ฝากพ่อพี่น้องทุก
สาธุ
ค่ะสาธุ
ผู้ทุกคน
ฝากไปทั่วโลกทั่วผู้ที่เบิ่งคลิปนี่ละพอสอแม่นวลแม่หยังบุ
สาธุค่ะ
ครับสาธุ
จ้
อืม
นันท
า
สาธุ
สาธุ
การ จะยัง
แม่
สาธุ
ให้โชค
นาง
สาธุ
ให้หมานให้โชคไปแม่นางก็ได้
อืม
ค่ะ
ร่ำรวยทุกคนอายุมั่นความยืนเลื่อนรวยสวยสุขเด้อสาธุ
สาธ
สา
สาธุสาธุ
รวยรวยรว
ุ
ธุ
สาธ
รวยุ ทั้งบนทั้งล่าง
มันออกโป้งนี่ก็จะว่า
สาธุสาธุ
มันเป็นเลขตีเอาแต่ว่ามันเคยคิวมือ